เอาละครับก็สวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับวันนี้อยู่กับไอลองของผมนะเดี๋ยวเราลงแป๊บหนึ่งนะครับนี่ผมจะพามาดูไอ จริงๆ hyper 1วินาทีจริงๆคือแบบ <laughs> นี่ครับ hyper จริงๆเดี๋ยวไปที่กิลก่อนนะครับไปรับของก็ยังไม่ได้กดเข้าไปเลย แล้วก็ตีกิลซะหน่อยก่อนดีกว่านะครับได้มา11นะ ก็ซื้อกบมาสักตัวหนึ่งนะครับ อุ้ย เพชรไม่พอครับจังหวะนี้ เอาไปสุ่มไม่น่าหมด ไม่เอาไม่คุ้มอ่ะโอเคเดี๋ยวผมไปเก็บเพชรแป๊บนึงนะครับเดี๋ยวพาไปดู รีวิวนะ <laughs> เป็นการรีวิวนะครับ โอเค รีวิวสันดีกว่า เดี๋ยวผมให้ดูครับว่า1วินาทีจริงหรือเปล่า นี่ครับ <laughs> ออกโคตรไว แต่ว่า damage ก็อีกเรื่องหนึ่งนะครับแต่ว่ามันออกไวอ่ะ เรียบร้อย ตอนนี้เวลมันยังน้อยอยู่นะครับก็ตีง่ายตีง่าย เดี๋ยวตี guild raid สัก3ครั้งนะครับแล้วก็ช่วยเหลือเพื่อนเนาะแล้วก็ ตีบอสก็น่าจะได้แล้วครับ20,000 250,000เรียบร้อย จะเก็บกบปั้นอัลเบโดต่อนะ โซน่านะ โซน่าครับ โอเค ใช้ทีมเดียวพอ ก็เนี่ยผมชอบเวลน้อยๆ เพราะเวลเยอะแบบตีไม่ตายสักทีแล้วแบบโหดมาก เวล24อ๋อลืมดูเพชรเลยเมื่อกี้มีเท่าไหร่ ไม่พอครับไม่พอ <laughs> เฮ้ยไม่เป็นไรไปข้างหน้าแล้วกัน เดี๋ยวช่วยเหลือดูก่อน ไข่ต้อง 3,000นะครับ โอเคเดี๋ยวผมพาไปดูดีกว่า ไอ1วินาทีโอเคก่อนจะไปดู มารีวิวไอกันก่อนนะครับ ไอ ผู้คุมความตายไอนะครับอันนี้เป็นร่าง hyper เนาะเป็น ranger ธาตุไฟนะครับ เป็นสายไหวพริบ ตอนนี้แร่ธาตุอยู่ที่ 1,064 นะครับเต็มอยู่ที่ 1,520 เลยเนาะค่อนข้างเยอะนะครับ ความเร็วในการโจมตีปกติความเร็วในการเคลื่อนที่ปกตินะครับดู story สิ อดีตพนักงานบริษัทจากต่างโลก Magic Caster ผู้ปกครองมหาสุสานใต้พิภพ นาซาลิ นะนาซาลิผมน่าจะอ่านถูกนะโอเค ดูรายละเอียดกันก่อนนะครับ ไอซ์เนี่ยเป็นตัวโจมตีเวทนะครับ พลังโจมตีต่อวินาทีคือ 860,000เลยนะเยอะมาก พลังเวทโจมตีนะครับอยู่ที่ 1,900,000นะพลังโจมตีกายอยู่ที่ 300,000พลังชีวิตนะครับร่าง hyper นะครับตอนนี้อยู่ที่ 6,200,000เนาะ พลังป้องกัน 44,000ความเร็วในการโจมตี130นะความเร็วในการเคลื่อนที่82นะครับระยะโจมตี315ก็ไม่ได้ไกลมากนะยังถือว่ามี หลายตัวที่ตีโดนนะครับระยะ splash 150อัตราการหลบหลีก 45% นะครับมันบวกมาจากเกียร์เนาะ อัตราความแม่นยำ 20% อัตราการใช้ skill 1 35% นะครับ cooldown 8 วิเนาะ skill 2เหมือนกันครับ cooldown 8 วินะครับ อันนี้ผมไม่มีหลบหลีกแล้วก็แม่นยำเพิ่มเลย ต้าน skill ระยะเวลาการสร้าง Ranger ใหม่นะครับถ้าเป็นร่าง Hyper Master นะหรือว่าแบบเวล max นะครับอยู่ที่ 6.5 วิเนาะเดี๋ยวผมใส่เกียร์ลดอีกเป็น ใส่เกียร์ลดให้มันลดไปอีก 4.7 วินะครับ ก็ ประมาณ 1.2.2 ใช่ 1. กว่าๆนี่แหละครับ ประมาณ 1.8 วินะหรือว่าประมาณ 2 วินั่นเองนะครับก็คือไอ2วิ ใช่ ดูครับเกียร์ที่เดี๋ยวไปดูทักษะก่อนดีกว่า ทักษะแรกนะครับอัญเชิญเดมิเอิร์ธนะครับ อัญเชิญเดมิเอิร์ธซึ่งจะเปลี่ยนร่างและโจมตีกรงเล็บ ทรงพลังนะครับสร้างผลลัพธ์ด้านลบให้แก่ศัตรูเอฟเฟกต์แรกนะครับยกเลิกอมตะ4วินาทีนะเอฟเฟกต์ที่2ยกเลิก buff ของศัตรูทุก buff เลยนะครับ buff สิ buff ก็คือ buff ที่มีผลลัพธ์ด้านบวกนะ แล้วก็สร้างความเสียหาย 28 เท่าของพลังโจมตีในพื้นที่นะ skill นี้ค่อนข้างกว้างพอสมควรเลยนะ ท่าน hyper นะครับยึดครองโลก ยกไม้เท้าแห่ง ไอกูลโกขึ้นนะครับแล้วใช้เวทมนต์สร้างผลลัพธ์ด้านบวกให้แก่พรรคพวกนะครับสร้าง barrier 4 วิยกเลิกผลลัพธ์ด้านลบแบบต่อเนื่อง4 วินาทีนะครับแล้วก็เพิ่มความแม่นยำทักษะ 40% เยอะมาก 6 วินาทีนะครับ อันนี้เป็น skill buff หน้าป้อมเนาะความสามารถนะความสามารถแรกเป็นกลุ่ม Overlord นะครับเป็น buff พลังชีวิตนะครับ ความสามารถที่2เป็นชะงักเมื่อปฏิบัติการพลังนะครับก็คือมีโอกาสที่จะทำให้ มีโอกาสสูงนะครับที่จะทำให้ศัตรูชนิดพลังนะครับ ชะงักและยกเลิกอมตะนะครับแต่ว่า skill นี้มี cooldown ประมาณ5วิเนาะ แล้วก็ไม่สามารถใช้กับผู้พิทักษ์บอสแล้วก็ศัตรูชนิดพิเศษได้นะครับ ความสามารถ9ดาวนะครับอันนี้ผมยังไม่ได้อัปเกรดเลยเนาะยังไม่มีของพอนะครับมี Last Attack ก็คือโจมตีสุ่มโจมตีครั้งสุดท้ายนะครับ ฟื้นฟูแร่ธาตุแล้วก็ ต่อต้านหลงเสน่ห์นะครับ จ้ะดูเกียร์ที่ผมใส่อันแรกครับใส่เป็นคาถาแห่งเกียรติยศนะบอกเลยว่าเกียร์ผมมีน้อยมากนะครับสำหรับ ID ใหม่เนาะ อันนี้จะเน้นแบบว่าลด cooldown การสร้าง Ranger นะครับ ชุดที่2เอ้ยอันที่2นะครับเป็นชุดของท่านไอนะชุดคลุมของไอนะครับ ชุดนี้ผมสุ่มได้600เพชรนะครับผมเสียไป โคตรเยอะ ก็เป็นลดแร่นะครับพลังชีวิตต้าน skill แล้วก็อัปเกรดธาตุนะตอนนี้ยังอัพไม่ได้นะเพราะว่าไม่พอเนาะ เขี้ยวผมไม่พอนะครับ ใบชิ้นที่3ที่ผมใส่นะครับเป็นเหรียญผู้พิทักษ์นะครับ เป็นพลังเวทโจมตี หลบหลีกแล้วก็ระยะเวลาการสร้าง Ranger ใหม่นั่นเองนะครับ โอเค ผมพาไปดูที่ไหนดีที่ stage หลักก่อนดีกว่า จะพาไปตี PVP สัก 2-3 เกมนะครับ stage หลักตอนนี้ผมก็เรียบร้อยแล้วครับด่านที่444เนาะแล้วก็ด่าน hard ด่านที่13แล้ว นี่แบบมีไอกับอาเบโดนี่แบบว่าโหดขึ้นเยอะนะจริงๆอ่ะมาลองตีด่านนี้ดีกว่านะครับ424นะ สมบัติผมยังไม่เต็มนะครับ โอเค เดี๋ยวใช้ทีมนี้นะครับ เอาเพื่อนมาด้วย ก็ไม่ผ่านนะ เนี่ยปล่อยไอกับอัลเบโดมาเห็นไหมไอว่าเรื่อยๆครับ โอ้โห มาเรื่อยๆจริงๆนะเนี่ยแบบ แต่ว่าผมน่าจะใส่ชิ้นหลังเป็นกระเป๋านะแต่ว่ากระเป๋าผมมันไม่มีครับ ขาดแคลนมากๆขาดแคลนเกลือมากๆเอ้ยขาดแคลนเกียร์มากๆนะครับ เนี่ยแต่ว่ามันตีกายไม่แรงนะครับแต่ว่าตีเวทแรงมาก แรงมากนะครับแต่ว่ามันก็เปราะบางมากเช่นกันนะด้วยพลังชีวิตที่น้อยอ่ะเรียกว่าน้อยเลยดีกว่าแล้วก็ อัตราการต้าน skill หรือว่าอัตราการหลบ skill เนี่ยน้อยมากนะครับ ก็เลยแบบตายง่ายนะตายง่ายไปหน่อย ตัว S ของทีมผมก็จะเป็นลีโอนาร์ดนะ ซึ่งยังไม่อัพเป็นขั้น ultra ด้วยซ้ำนะ โอเค stage หลักผมพาไปดูแล้วนะครับ stage พิเศษก็ เหมือนกันนะเดี๋ยวสักด่านหนึ่งดีกว่า เอาด่านนี้ภูเขาไฟแดงฉานนะครับด่าน4เนาะ อันนี้ผมจะเน้นเป็นทีมที่มีแต้มกบเยอะนะครับแต้มลีโอนาร์ดเนาะ อุ้ยแรงนะ นี่ครับเกิด 1.8 วินะครับก็ประมาณ2วิแหละ แร่647เองนะครับถือว่า ใช้ได้เลยทีเดียวเชียว ถ้าเกิดว่าเน้นเอามาสแปมความสามารถ hyper ก็โอเคนะไม่ได้แย่นะครับ แต่มันแถมพลังโจมตีนั่นด้วยนี่นะ พลังโจมตีเวทนะใช่เป็นเปอร์เซ็นต์นะครับ โอเคตอนนี้ก็ไล่อัดป้อมนะ <laughs> เรียบร้อย ป้อมแตกนะครับ ก็ไม่ได้ยากนะไม่ได้เล่นยากขนาดนั้นนะครับโอเคไปดู PVP กันดีกว่า ตอนนี้ผมอยู่ที่แรงทอง3นะครับโดนตีร่วงมาเยอะเลย ที่ผมตีชนะเขามาเนี่ยมันก็เกิดจาก การที่ผมใช้เรียวนาดบินนะ ก็ต้องรีหานานหน่อยนะเพราะว่าคนเทพเยอะนะเยอะๆเลย โอเคครับสำหรับทีมนี้ <laughs> นี่คือผมรีหามาค่อนข้างนานพอสมควรนะครับ ก็มีอัลเบโดแบ็ก อัลเบโดแม็กนะครับแล้วก็ท่านไอแม็กเนาะ อาจจะไหวมั้งเพราะว่าเขาไม่มีตัวการบินนะครับ เน้นยื้อทีมภาคพื้นดินเนาะ ฟีนิกซ์ กับซีในตำนานนี่แบบโคตรเท่เลย โอเคครับ ไปดูกันเลยดีกว่า นี่ครับก็กด auto เลยนะ auto คูณ2นะครับแล้วก็ ไม่ต้องทำอะไรแล้ว คอยดูว่าจะกดอันนี้ตรงไหนนะ จะกด item ตอนไหนนะครับอันนี้เขา กดน้ำแข็งมาเนาะ ก็พัดกลับไปนะครับ แล้วก็เขาก็พัดกลับมานะพัดกันไปพัดกันมานะ ตอนนี้ผมคิดว่าผมเริ่มอยู่ยากนะเพราะว่า ตัวบินผมเนี่ยยังไปไม่ถึงไหนเลยครับตอนนี้ ก็โอ้โห ก็โหดอยู่นะดูท่านไอผมเต็มเลยครับท่านหลังเห็นไหม ท่านไอเต็มเลยครับแล้วก็อาเบโดก็เต็มเหมือนกันนะได้แบบ ตีคีทุกดอกอ่ะดูดิ โคตรจะเท่นะครับนี่เนี่ยถึงป้อมแล้วครับ นี่อาเบโดผมก็มานี่แล้ว ก็น่าจะเรียบร้อยไปนะครับของทางฝั่งป้อมเขาเนาะ เย่ก็ผมเล่นประมาณนี้นะครับเน้นยื้อนะแล้วก็ให้ตัวบินตีป้อมนะครับ ที่ผมเล่นเนาะ ก็ไปได้สูงสุดประมาณตอนนั้นนะครับประมาณทอง2เนาะ ผมคิดว่าน่าจะคิดว่าน่าจะไปได้ถึงประมาณทอง1นะครับถ้าแบบว่าขยันเล่นนะ ที่ผมขอไปรีหา อีกสัก ทีมนี้มันยังไงดีวะเนี่ย ทีนี้มันดูดีว่ะครับโอเค เดี๋ยวผมขอเอ้ยไม่เห็นแล้วเห็นแซลลี่อัศวินขาวขอรีก่อนนะครับโอเคครับทีมนี้ ดู ก็ไม่อยากรีนานเลยกว่านี้นะครับทีมนี้ก็ได้เนาะ ถ้าแพ้ก็ไม่เป็นไรครับไม่ได้ซีเรียสขนาดนั้นนะครับ โอเค ยังใช้สูตรเดิมนะครับก็คือ เน้นต้านไปเรื่อยๆนะครับ แต่ประเด็นก็คือท่านอายผมมาดิ มันไม่ค่อยนั่นเท่าไหร่นะไม่ค่อยอยู่ได้คงกระพันเท่าไหร่เนาะ แต่ว่าเอ้ยอัลเบโดมานะครับเกมนี้ อุ้ยโดนเพิ่มแร่นะครับเมื่อกี้ มาแล้วครับ ตัวบินผมถึงหน้าป้อมของทีมเขาแล้วนะครับ ตอนนี้ก็พยายามตีอยู่นะ แต่ก็ไม่ค่อยลดเท่าไหร่ โอเคเขาพัดมานะครับ อุ้ย โทนี่ด้วยอะดิโทนี่มัธยมเนี่ย ตัวโปรดของผมเลยแหละ <laughs> เฮ้ยเขาฮิวป้อมไปนะครับเมื่อกี้ โอเคเดี๋ยวผมดูก่อนแล้วกัน ถ้าเกิดว่าไม่ไหวก็แช่แข็งนาทีนึงนะครับแช่แข็ง ตรงกับจังหวะที่เขาไม่ได้อมตะอยู่นะ จะได้คุ้มๆนะครับเขาก็แช่แข็งผมเหมือนกันเมื่อกี้ผมกด อมตะไปนะครับ ตอนนี้มาถึงหน้าป้อมของเขาแล้ว เราจะบินผมก็ตีกันอย่างขมักเขม้นนะครับ ตอนนี้ <laughs> เฮ้ยเกือบได้ครึ่งหนึ่งแล้วนี่ครับ ข้างล่างผมก็ยื้อไปนะดูดิ ท่านอายผมคือแบบเยอะมากเฮ้ยเรียบร้อยครับ โอเค สำหรับ <laughs> การรีวิวท่านอาย1วิของผมนะเอ้ย2วิสิ1.8 วินะครับก็อันนี้ขึ้นมาทอง2แล้วครับ สำหรับการรีวิวท่านอาย 1.8 วิของผมนะครับ ก็ จบไปเพียงเท่านี้นะครับถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์และกดติดตามด้วยนะครับ บ๊ายบาย